เจ้าของพลายรุ่งอรุณวัย สี่ ปี พร้อมควานช้างและผู้ช่วยควานช้างทำพิธีขอขมา หลังจากคลิปวิดีโอเห็นภาพการลงโทษลูกช้าง ด้วยวิธีการเตะและใช้ขอสับสร้างความสะเทือนใจ โดยควานช้างและผู้ช่วยกล่าวขอโทษคนไทย และยืนยันไม่มีเจตนาทำร้ายหรือทารุณช้าง กลุ่มผู้ค้ากว่า ห้าร้อย รายประท้วงเทศบาลนคร จะขอขายของหน้าศาลากลางเหมือนเดิม หลังจากเทศบาลจัดสถานที่ให้ใหม่ ระบุทำมาหากินลำบาก พร้อมขอให้เทศบาลนครชี้แจง กรณีเรียกเก็บค่าเช่าพื้นที่ขายของล็อกละร้อยบาท สูงกว่าจังหวัดใกล้เคียงที่เก็บเพียง สิบ บาทต่อล็อก ล่าสุดอยู่ระหว่างการเจรจาหาข้อยุติ แกนนำชาวสวนยางยืนยันรัฐต้องให้คำตอบกรณีการช่วยเหลือค่าปัจจัยการผลิตกับชาวสวนยาง ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ ระบุ สามสิบ วันที่รัฐขอพิจารณานั้นนานเกินไป หากรัฐบาลยังเพิกเฉย กลุ่มภาคีพร้อมยกระดับการชุมนุมให้เข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน